สวัสดีครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาพาทุกคนไปชมผลการแข่งขันที่สุดดีเดือด เป็นผลงาน masterpiece ของเลสเตอร์ซิตี้เกมที่แมนยูดีใจได้เพียงแค่1นาทีเท่านั้นแล้วต้องกลับมานั่งเศร้า เกมที่แฟนยูไนเต็ดนั่งเชียร์อยู่หน้าจอแล้วอยากจะเขวี้ยงรีโมททิ้ง เกมที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาดูกันที่ผู้เล่นของทั้ง2ทีมกันครับเลสเตอร์มาในระบบ 3-4-1-2 ผู้เล่นประกอบไปด้วยแคสเปอร์ชไมเคิล อามาเต โซยุนคู จอนนี่ อีแวน กาสติเย่ เปเรล่า ตีเลมัน ซูมาเร่ แบดดิสัน อีเฮียนาโช และเจมมี่ วาร์ดี้ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นดาบิด เดเคอา ผู้เล่นคนอื่นประกอบไปด้วย วานบิสซาก้า แม็กควาย ลินเดเลิฟ ลุคชอ มาติด ปอป็อกบา บูโน่ เฟร์นันเดส เมสัน กินวูด เจดอน ซานโช และคริสเตียโน โรนัลโด มาดูจังหวะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บูโน่ เฟร์นันเดสจ่ายให้กรีนวูดเลี้ยงจี้เข้ามาแล้วกดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับ เมสัน กรีนวูดครับ จังหวะนี้โอ้โห ดูภาพช้ากดด้วยซ้ายเต็มข้อครับ บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามครับ แต่ว่าดีใจได้ไม่นานครับ มาดูจังหวะนี้แมนยูเซตบอลกันอยู่ที่หน้าปากประตูครับ DKR จ่ายมาให้แม็กควายแต่ว่าแม็กควายช้าครับ เอาโดนอีเฮียเดโชแย่งบอลมาแล้วก็จ่ายให้ตีเลมันปั่นบอลโค้งๆเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามครับ โอ้โห ลูกนี้งดงามจริงๆ แม็กควายเซ็งครับ ลูกนี้เจ้าตัวพลาดเองครับ เหมือนเหม่อนิดนึง แล้วก็โดนอีเฮียดาโชปั๊มบอลแย่งไปก่อนจะจ่ายให้ตีเลมันปั่นบอลย้อยๆโค้งๆเข้าประตูไปครับ แต่ว่ายังไม่จบเท่านั้นครับ มาติดเสียบอลอยู่ที่กลางสนามตีเลมันแย่งมาได้เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วก็กดด้วยขวาครับ โอ้โห DKR เซฟไว้ได้ครับ จังหวะนี้ เจ้าตัวเสียดายมากครับตีเลมันคิดว่าเข้าแน่นอนครับ แต่ว่าหลวงพ่อ DKR ยังช่วยกันปัดกู้ชีพไว้ให้กับแมนยูไนเต็ดครับ บอลไปชนเสาออกไปครับ แล้วมาดูลูกเตะมุมของเลสเตอร์ซิตี้ครับจังหวะนี้บอลเลยมาแล้วก็กดด้วยขวาเซฟไว้ได้เอาบอลเลยไปถึงโซยุนคูเรียบร้อยครับเลสเตอร์ซิตี้พลิกขึ้นนำ2-1ครับ โอ้โห เฮกันลั่น King Power Stadium ครับ ดูภาพช้าครับ บอลเปิดมาจากลูกเตะมุมแล้วก็กดด้วยขวาเซฟออกมาได้ แต่ว่าบอลเลยมาถึงโซยุนคูซ้ำเข้าไปครับ แมนยูยังไม่ยอมง่ายๆครับจังหวะนี้ลีเดอร์เลิฟวางยาวมาให้เอาแรดฟอร์ดหลุดกับดักล้ำหน้ามาแล้วก็กดด้วยขวาไม่เหลือครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามตีเสมอ2-2ครับจากมาคัสแรดฟอร์ดครับดูภาพช้าลูกนี้วางยาวมาจากลีเดอร์เลิฟแต่ว่าแรดฟอร์ดหลุดกับดักล้ำหน้าออกมาครับแล้วก็แต่งด้วยขวากดไปเรียบร้อยครับแล้วมาดูจังหวะนี้ครับโยเซ่เปเรสจี้เข้ามาแล้วก็จ่ายให้วาร์ดี้กดด้วยขวาครับโอ้เรียบร้อยครับแม่แค่นาทีเดียวเลสเตอร์ขึ้นนำอีกครั้งครับ ดูภาพช้าครับเขี่ยบอลได้แค่จังหวะเดียวแล้ววางยาวมาริมเส้นฝั่งซ้ายครับบอลเลยไปถึงอโยเซ่เปเรสครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาเลี้ยงจี้เข้าเขตโทษก่อนที่จะหลอกแล้วก็จ่ายให้วาร์ดี้วอลเล่ด้วยขวาครับโอ้โหเฮกันสนั่นคิงพาวเวอร์เลยครับ แล้วมาดูจังหวะสุดท้ายของเลสเตอร์ครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บลูกฟรีคิกบอลวางไปที่เสา2แล้วก็เป็นดาก้าเข้ามาชาร์จครับเอาเรียบร้อยครับเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ4-2ครับแล้วก็จะเป็น action สุดท้ายของเกมนี้ครับจบเกมเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป4-2มาต่อกันที่ผลการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเบิร์นลีย์ครับจังหวะนี้บอลเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทำเกมบุกมาแล้วก็เบรนโดจ่ายให้ฟิลโฟเดนแล้วก็ตวัดด้วยซ้ายแต่ว่าติดเซฟครับเบรนโดมาซ้ำเรียบร้อยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ1-0จากเบรนโดซินวาครับโอ้จังหวะนี้ยิงไปจังหวะแรกเซฟไว้ได้แล้วก็เบรนโดเข้ามาซ้ำครับ แล้วซิตี้ยังไม่หยุดเกมรุกง่ายๆครับมาเลสจ่ายให้เดอะบอยยิงจังหวะแรกแต่ว่าติดเซฟครับบอลกลับมาเดอะบอยซัดอีกทีครับเอาเรียบร้อยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับขึ้นนำ2-0แล้วก็จบด้วยสกอร์นี้ครับแหมมาดูความยอดเยี่ยมของเดอะบอยเข้ามาซัดครับบอลเสียบเข้าไปอย่างสวยงามครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID